กรมทหารราบที่เจ็ดขอสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญของหน่วยประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังนี้ด้านกำลังพลสถานภาพกำลังพลของกรมทหารราบที่เจ็ดและกองพันหน่วยขึ้นตรงในภาพรวมนายทหารสัญญาบัตรคิดเป็นร้อยละแปดสิบ นายทหารชั้นประทวนร้อยละเจ็ดสิบห้า โดยเมื่อจำหน่ายแล้วคงเหลือกำลังพลปฏิบัติงานร้อยละสี่สิบสี่มีรายละเอียดตามภาพฉาย เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กองพันทหารราบที่ห้ากรมทหารราบที่เจ็ดได้นำทหารใหม่รุ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผลัดที่หนึ่งจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบนายกระทำพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะและเวียนเทียนในวันวิสาขบูชาร่วมกับกำลังพลและครอบครัวณวัดหัวนาตำบลเวียงใต้อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วยได้จัดกำลังพลเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพื่อโทษทูลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ที่มีต่อพสกนิกรชาวไทยณหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่เจ็ดได้จัดกำลังพลและครอบครัวกระทำพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างวิหารปฏิบัติธรรมณวัดปิงโค้งอำเภอเชียงดาวโดยมีผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่เจ็ดเป็นประธานในพิธี ด้านยุทธการเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรมทหารราบที่เจ็ดได้จัดกำลังจำนวนสองหมวดปืนเล็กเพิ่มเติมกำลังถวายความปลอดภัยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่เจ็ดจัดกำลังจำนวนหนึ่งกองร้อยทหารราบถวายความปลอดภัย พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และลำพูนเป็นการส่วนพระองค์ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ห่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วยได้ดำเนินการจัดการแข่งขันการฝึกทหารใหม่ภายในกลุ่มของกรมทหารราบที่เจ็ดซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น ห้า หน่วยฝึก โดยหน่วยฝึกในกลุ่มของกรมทหารราบที่เจ็ดมีผลการแข่งขันและลำดับคะแนนตามภาพฉายครับ เมื่อวันที่ แปด เดือนกรกฎาคม สองพันห้ ร้อยห้าสิบแปด หน่วยได้จัดพิธีพร้อมญาติทหารใหม่รุ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผลัดที่หนึ่ง ณ สนามกีฬากองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่เจ็ด โดยมีพันเอกเจษฎาเงินกอบทอง รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่เจ็ด เป็นประธาน สำหรับในการจัดงานพิธี มีกิจกรรมที่สำคัญได้แก่ การสวนสนามของทหารใหม่ พิธีสำนึกพระคุณบุพการี กิจกรรมร่วมเล่นกีฬากับญาติทหารใหม่ และงานเลี้ยงสังสรรค์ให้กับทหารใหม่ก่อนทำการปล่อยพัก กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่เจ็ด ได้รับมอบหมายจากผู้บัญชาการทหารบกในการจัดชุดครูฝึกกราฟมาก้าดำเนินการขยายผลและจัดการฝึกให้กับนักเรียนนายร้อย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่สี่ ห้วงระยะเวลาหนึ่งเดือนโดยเริ่มทำการฝึกวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ด้านกิจการพลเรือน เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่เจ็ด ได้จัดกิจกรรมโครงการธนาคารเลือดค่ายพิชิตปีชากร ณ โรงพยาบาลเชียงดาว โดยพันโทยอดชายพวงวลิน ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่เจ็ด นำกำลังพลเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ยี่สิบ นาย ห่วงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรมทหารราบที่เจ็ด ได้จัดชุดครูฝึกสนับสนุนการฝึกสตรีอาสา รักษาดินแดนจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมียอดผู้เข้ารับการฝึกจำนวน สี่สิบสอง นาย โดยได้จัดให้มีพิธีเปิดการฝึกณกองร้อยกองบังคับการกรมทหารราบที่เจ็ด มีพันเอกชายแดนกฤษณสุวรรณ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่เจ็ด เป็นประธานในพิธี สำหรับผลการปฏิบัติ สตรีอาสารักษาดินแดนนั้นสามารถผ่านการฝึกได้ทั้งหมดและมีความเข้าใจถึงการปฏิบัติภารกิจของกำลังทหารที่อยู่ตามแนวชายแดน และพร้อมที่จะเป็นกองหนุน ให้การช่วยเหลือกำลังป้องกันชายแดนในอนาคตต่อไป เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรมทหารราบที่เจ็ด จัดกำลังพลจำนวน ยี่สิบ นาย เข้าร่วมโครงการฟื้นฟูป่าต้นน้ำมหามงคล เฉลิมพระชนม์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ บริเวณป่าต้นน้ำลำห้วยหินขาวถึงห้วยเหล่าเยือง ตำบลบ้านธิ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน โดยมีนายอนันตพลบุญชู รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธี ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กรมทหารราบที่เจ็ด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ